การชมคลิปของสสสุนัยนะครับ โดยเฉพาะ เมื่อขึ้น YouTube แล้วเนี่ย ท่านช่วยดูด้วยว่า ท่านได้กดSubscribe หรือยัง ถ้ากดแล้วไม่ต้องกดครับ แต่ว่าช่วยไถ่ถามเพื่อนฝูงด้วยว่า Sunai Fanclub กับสุนัยทีวีเนี่ยท่านกด Subscribe หรือยังถ้ายังไม่กดช่วยกดด้วยแล้วกดกระดิ่งพร้อมกัน นะครับเพื่อเราจะได้ติดต่อสัมพันธ์กัน แล้วโดยเฉพาะดูทุกครั้ง ช่วยกดไลค์ เพื่อให้ คลิปนั้นกระจายตัวไปสู่สายตาประชาชนได้มากที่สุด เรามาดูเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง นะครับก็คือเรื่องของ การดำเนินคดีกับคุณยิ่งลักษณ์ ถ้าใครเข้ามาชมนะครับท่านก็จะเห็นว่า ผมใช้ภาพของคุณยิ่งลักษณ์มาเป็น ฉากถ้าดูใน YouTube นะครับที่เราถ่ายทอดสดเนี่ย คือภาพตรงนี้ที่ผมเอามาเสนอเนี่ย เพื่อให้เห็นความเป็นจริงว่าวันที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ได้มีความใกล้ชิดกับประชาชนอย่างไร ภาพอย่างนี้คุณไม่เห็นมั้งครับ ในความที่นายประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะจะต้องมี security ล้อม แล้วภาพนี้ บางคนอาจจะยังลืมไปแล้วก็ได้นะครับ วันที่ท่าน ยิ่งลักษณ์เป็นนายกนั้นนายประยุทธ์ก็ต้องตาม ในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วยนะครับคุณยิ่งลักษณ์ แล้วท่านเห็นไหมครับว่าไอ้คนที่ตามนั้นก็ยึดอำนาจจากเขา โดยเงื่อนไขก็คือจับมือกับนายสุเทพกปปส.และพรรคประชาธิปัตย์ร่วมกันก่อจลาจล แล้วก็สร้างเงื่อนไขว่านี่เป็นจลาจล เกิดความขัดแย้งแล้วกูจะยึดอำนาจเอง แล้วก็อยู่กันมาถึงวันนี้แล้วบ้านเมืองก็ทรุดโทรมอย่างหนัก เศรษฐกิจพัง พินาศหมดแล้ว จนกระทั่งเกิดวิกฤตโรคระบาดก็ยังจัด งบประมาณที่ไม่สอดรับกับสถานการณ์ความเป็นจริง คุณยิ่งลักษณ์ได้ถูกดำเนินคดี หลายคดีแต่ก็เอาผิดท่านไม่ได้ คือเรื่องจำนำข้าว ก็เป็นเรื่อง นโยบายของเขาที่เสนอต่อประชาชน เขาทำตามนโยบายมันจะเป็นความผิดได้อย่างไร การที่เสนอต่อประชาชนแล้วไม่ทำตามนโยบายนั่นสิเป็นความผิดตามรัฐธรรมนูญ แต่นายประยุทธ์ยึดอำนาจแล้วก็ตะแบงจะต้องเอาผิดเพื่อจะป้ายสีให้เขาเสียหาย แล้วก็ใช้วิธีการปกครองยึดทรัพย์เขาโดยยังไม่ได้ฟ้องคดีแพ่ง ทำเขาจนถึงขนาดนั้น แล้วอยู่ๆก็มีข่าวมาใหม่บอกว่า ดำเนินคดีกับคุณยิ่งลักษณ์อีก ในข้อหา ย้ายนายถวิลเปลี่ยนสี เป็นการทุจริตในการสั่งย้ายเนื่องจากวันที่ย้ายนั้นเป็นวันอาทิตย์ครับเอ๊ะ เราก็งงสิครับ นี่ลงข่าวมติชนนะฮะ ด่วนปปช.การวันอาทิตย์ เอา นายกรัฐมนตรีเขาทำงานทุกวันไม่ดีไง ไม่ใช่นายประยุทธ์จะได้หยุดเสาร์อาทิตย์ คนเป็นนายกมีวันหยุดเนอะ ดังนั้นไอ้วันหยุดของนายกเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหา แต่แล้วมันเรื่องอะไร ที่จะต้องเล่นงานคุณยิ่งลักษณ์โดยอ้างว่าย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีในวันอาทิตย์สั่งเซ็นสั่งย้าย คือกูจะเอาผิดมึงให้ได้ว่างั้นเถอะ สำนักข่าวอื่นๆก็ลงข่าวนี้แต่ว่าอันนี้เขาลงสำนักนี้ลงชัดดีครับปปช.ตามคิดบัญชี ยิ่งลักษณ์ปปช.ตามคิดบัญชียิ่งลักษณ์ต่อชี้มูลความผิดนายกปมสั่งย้ายถวิลเปลี่ยนสี ไทยรัฐก็ลงข่าวบอกปปช.ชี้มูลยิ่งลักษณ์ย้ายถวิลอีกคดีชงอัยการสูงสุดฟ้องยื่นฟ้องศาลฎีกา ที่ผมให้ดูนี่ดูอารมณ์ของสื่อ คือพูดง่ายๆว่าสื่อจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้มันตามล้างตามเช็ดกันนะเนี่ย ดำเนินคดีกับยิ่งลักษณ์ให้เขาจับให้เขาติดคุก แล้วเธอต้องลี้ภัยออกมาอยู่ต่างประเทศเพราะมันไม่ได้รับความเป็นธรรมในกระบวนการของศาลยุติธรรม มันก็น่าจะพอสมควรแล้ว แล้วทำไมที่จะต้องมาเล่นงานเขาอีกไอ้เรื่องเซ็นคำสั่งย้ายนายถวิลเปลี่ยนสี ตรงนี้แหละครับ ที่ผมจะมาคุยกับท่านสั้นๆให้เห็นใจความว่าวิกฤตของประเทศวันนี้มันไม่จบง่าย เพราะมันไม่ใช่วิกฤต ที่ ว่ากันด้วยตามทำนองครองธรรม ก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามข่าว คนที่อยู่ในวงการเมืองแล้วติดตามมาตลอดเนี่ย จะรู้ว่า 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นายกรัฐมนตรีส่วนใหญ่ก็มีภรรยาทุกคนถูกไหมครับ แล้วในต่างประเทศเนี่ยใครเป็นผู้บริหารเนี่ย ตัวประธานาธิบดีก็ดีตัวนายกรัฐมนตรีก็ดี เขาถือว่าเป็นผู้บริหารสูงสุด ดังนั้นภรรยาของนายกรัฐมนตรีภรรยาของประธานาธิบดีเนี่ยเขามักจะต้อง ถูกได้รับการ เชิดชู เดินออกในข่าวสังคมต่างๆทั่วไป แล้วเขามักจะเรียกว่า First Lady ที่ผมต้องขออนุญาตขีดเส้นใต้คำว่า First Lady เพราะว่าวันนี้วิกฤตของประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องวิกฤตการเมืองอย่างเดียว แต่มันเป็นวิกฤตของการขี้อิจฉา แล้วเป็นการขี้อิจฉาเหมือนหนังน้ำเน่าธรรมดา ของสตรีครับ คนที่ไม่ได้ติดตามทางการเมืองอาจจะไม่รู้นะครับว่าทำไม นายกรัฐมนตรีไทยไม่ยอมส่วนใหญ่ไม่ยอมเอาภรรยาออกงานครับ ไม่เหมือนในต่างประเทศ และที่สำคัญก็คือไม่มีใครกล้าเรียก สื่อเคยมีสื่อเรียกภรรยานายกรัฐมนตรีในอดีต ถูกเขกบาล ว่าไม่เหมาะสม เพราะ First Lady จริงๆของประเทศไทยห้ามเรียกครับ มี สมเด็จพระราชินีเป็น First Lady แล้ว แต่เราก็บอกว่า ในหลวงและราชินีนั้นทรงอยู่เหนือการเมือง แล้วนักหนังสือพิมพ์ในประเทศไทยดันไปเอาวัฒนธรรมแบบตะวันตกมาเรียกเมียนายกเป็น First Lady เลยมีการถูกปิดข่าวเรื่องนี้ไปนี่เป็นวัฒนธรรมการเมืองไทยเลยไม่มีใครกล้าเรียกภรรยานายกเป็น First Lady อันที่หนึ่ง ผมก็ว่าก็ดีก็ถูกแล้วล่ะถูกต้องแล้ว อันที่สอง หนักไปกว่านั้นคือไม่มี นายกคนไหนชอบเอาภรรยาไปออกงานด้วยครับ เป็นที่รู้กันในยะในทางการเมืองว่าอันตราย เพราะว่าอารมณ์ของสตรีนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องของคุณยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรก แล้ววันนี้ก็ครบปีครับเมื่อวานนี้ ครบปีที่นายกยิ่งลักษณ์ ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกรู้สึกจะครบ7ปีนะ ตั้งแต่ปี53นะครับ ปี54วันนี้ครบ7ปีเอ้ยครบ กี่ปีอะ5 5 4 5 5 6 5 7 5 8 5 9 6 0 6 1 6 2 6 3รู้สึกจะครบ9ปีแล้ว แป๊บเดียวนะฮะ ผมเลยเอาโอกาสเนี้ย มาพูดในโอกาสที่นายกยิ่งลักษณ์ครบ รอบขึ้นมาเป็นนายกหญิงคนแรกของประเทศไทย ความเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงมันจึงเป็นจุดเด่นของข่าวสาร ถึงขนาดไทม์แมกกาซีน เอาคุณยิ่งลักษณ์ ไปลงว่าเป็นผู้หญิงที่มีบทบาทสำคัญมีเขาเรียกว่ามีอิทธิพล ของโลกคนหนึ่ง อย่าลืมว่าผู้หญิงขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคือผู้หญิง เลือกตั้งได้เป็นประธานาธิบดีปากีสถานประเทศไหนๆนี่ เขาหยิบขึ้นมาเป็นข่าวของโลกเพราะเขาต้องการส่งเสริมบทบาทผู้หญิง ความเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงของคุณยิ่งลักษณ์จึงโดดเด่นขึ้นโดยกระแสข่าวของโลก ส่วนสลิมจะว่าไม่เก่งอะไรก็เรื่องของท่านอันนี้ผมไม่ได้ไปพูดในมุมนั้นในความเห็นของท่านแต่ว่าโดยตัวของผู้หญิงขึ้นมาเป็นสส เขาก็ส่งเสริมนะครับสหประชาชาติก็ส่งเสริมให้ผู้หญิงมีบทบาททีนี้ประเทศไทยได้ผู้หญิงขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศ ไอ้ตรงนี้แหละครับมันกลายเป็นจุด เด่น และเป็นจุดข่าวของประเทศไทย มีคนเล่าขานกันว่ามีผู้หญิงที่ มีอำนาจ อยู่ในประเทศ เกิดความอิจฉาเธอครับ ผมไม่อยากเชื่อนะ อันนี้เรื่องจริงผมไม่ได้เชื่อมีตอนผมเป็นผู้แทนเขาก็พูดกันอย่างนี้ ว่าผู้หญิงบางคนเนี่ย ที่มีอำนาจมากในประเทศไทยแต่เป็นอำนาจที่แฝงเร้นเนี่ย อิจฉา และส่วนหนึ่งของการก่อจลาจลแล้วเอานายกหญิงออกไปเนี่ยเป็นพลังความอิจฉาของบุคคลคนนี้ ด้วยซึ่งมีพลังมาก เราก็รับฟังมาเฉยๆครับ แต่มาถึงวันนี้เรื่องที่ไม่อยากจะเชื่อเอ๊ะมันน่าเชื่อนะทำไมถึงต้องตามล้างตามผลาญตามเช็ดคุณยิ่งลักษณ์ถึงขนาดเสียงมันก็จบไปแล้วคุณอำนาจไปแล้ว ยังแค่หาเรื่องเป็นคดีขึ้นมาได้ว่าเพราะเซ็นในวันอาทิตย์แม่ เรื่องตรงนี้ ไม่ให้เชื่อ ไม่อยากจะเชื่อก็น่าสงสัยมาก แล้วนี่เป็นวิกฤตอันหนึ่ง ของประเทศไทย เป็นวิกฤตที่ซ่อนเร้นและไม่พูดความจริง สตรีท่านนั้นยังมีพลังอยู่ในประเทศไทยก็ผลักดัน ไอ้ปปช.ก็เป็นลูกกะโล่อยู่แล้ว ดังนั้นปปช.องค์กรอิสระทั้งหมดนี้ เป็นบุคลากรที่มาส่วนใหญ่เป็นข้าราชการประจำมาก่อนเกือบ100%เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ถูก ครอบงำถูกกล่อมเกลาแล้วก็ พร้อมจะปฏิบัติตาม ก็ได้มาแต่งตั้งเป็นปปช.ไอ้ปปช.นี้ก็แสดงบทบาทการทุจริตก็คือบอกว่านาฬิกาของนายประวิตรเป็นนาฬิกายืมเพื่อนยอมเชื่อ แต่ว่าไอ้นายสุพจน์ทรัพย์ล้อมอดีตปลัดกระทรวง คมนาคมที่ถูกจับมันก็บอกว่ารถโฟล์กมันคันละ3 ล้าน 5 ล้านนี่ยืมเพื่อนอันนั้นปปช.ไม่เชื่อครับ แต่ไอ้นาฬิกา25เห็นชัดว่าปปช.มันสั่งได้ ดังนั้นวันนี้ปปช.ลงมติที่จะเล่นงานคุณยิ่งลักษณ์เพราะเซ็นสั่งย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีในวันอาทิตย์ ก็ทำให้เราน่าเชื่อโดยมีเหตุผลว่ามันเป็นพลังของความอิจฉาริษยา ในทางการเมืองที่ยากที่จะแก้ไข นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็น แล้วก็เราก็มาสู่ เบรก3วันนี้ไปไวหน่อยนะครับ